เอ้า
อ่ะโอ้ย
เอื้อย
ขวัญดุ
เจ้าคือไหว้พระบัดนี้
ว้ายบ่ไหวจั่งใดมึงบ่ย้านบ่
ฮะ
มึงเห็นพยาบาลประกาศวะ
ฮะบ่ได้ยิน
ผีสิมา มึงบ่ย้านบ่สิเข้าหมู่บ้านนี่
ผี
ต้องจุดธูปไหว้พระเด้มึงบ่ย้านติ
เอ้าเจ้าคือบ่ชวนข้อยไหว้เด้อซั้น
เอ้าไปไหว้นำคนก็ได้
โอ้ย ผีหยัง
ผีหัวร้อนมึงบ่ย้านบ่
โอ้ยข้อย
เห็นบ่มันไปเรือนพ่อใหญ่ศรีน่ะนางนั่นนั่งยืนอยู่ซื่อๆคุยโทรศัพท์ สิ้นเหี่ยแหม
แม่นว่ะ
เออ
โอ้ยข้อยก็ย้านเด้อซั้น
มึงบ่ว่าแต่สิ้นมึงน่ะเสื้อมึงก็สิเหี่ยนำบ่แหละจักหน่อย
เอ้าคือว่าจั่งซั้น แล้วศีลเหี่ยแล้วเป็นหยัง
มึงรู้บ่สิ้นมันเหี่ยปั๊บแล้วน่ะ ซักตายแงกๆๆตายกับหม้องเลยนะมึงบ่ย้านบ่
โอ้ยก็ย้านแหล้วเนาะคันเว้าเรื่องผี
โอ้ยบ่แต่ย้านน่ะมึงกูก็ย้านนำนี่
โอ้ย
มึงเกาะแขนกูแน่นตายแล้วกูเจ็บ
เอ้าก็ข้อยย้านแหม
กูเจ็บมึงย้านอยู่กูเข้าใจอยู่ ว่าไปแม่อยู่หาพ่อติ โอ้ย
เอาข้อยย้าน
ย่างดีๆ แฮ่งมืดอยู่บรรยากาศมึงเป็นตาย้านคือหยังน่ะ รู้บ่ ผู้เฒ่ามันบ่เอาเดะ มันเอาแต่รุ่นแบบมึงนี่แหละ
รุ่นแบบข้อย
เออ
โอ้ย
อาจจะรุ่นเด็กน้อย
เว้ามาขนก็ลุกเลย
แต่รุ่นกูมันก็บ่สแต็กหรอกเด็กน้อยมันแฮ่งมักมันกินแซ่บ
โอ้
อิหยัง
แล้วข้อยสิเฮ็ดจั่งใด
ว้าย มึงมีอยู่มีอ้ายเขยมึงสิย้านสแต็กหยัง
ฮะ
อ้ายเขยมึงเก่งอิหยังเรื่องนี้น่ะ
อ้ายเคยช่วยได้บ่
ช่วยได้ตั่ว
บ่ไป
ไปหาเลาเบิ่งหั้นแหม
เอาบ่ไป
เลาสิสักให้มึงเซา
บ่ไปนำบ่ไปนำข้อยวะ
บ่กูจะไปธุระ
โอ้ยเนาะ
ไปหาเลาโลด
ข้อยไปผู้เดียว
เพราะว่ากูน่ะเฒ่าแล้วผีมันบ่มาใกล้กู
โอ้ย
ผีหัวร้อนมันมาใกล้แต่ผู้สาวเดะ
ไปแล้วข้อยย้าน
ผู้น้อยน้อยส่ำมึง ว่าแต่กูบ่ย้าน แม่งวังเวงแถวมึง
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละล่อง มือบ่น้อยยัน ยัน ยัน
ว้ายผีหลอก
โม โม เอา เอามาขี้เราขี้แตกอย่างรอบบ้านนะ กูขี้มาหาอายัน เอา อีห้านี่เป็นอย่างนี้ นี่ดอกทั่วออกก็เลยดอก
ไอ้เคย
เฮ้ย
พี่หัวร้อนหรอกข่อยย่านเลยเคยซอยข่อยเด้พูดพูดเราอยู่นอกพูนข่อยย่านเลยเคย
อยู่ไส
ซอยข่อยนี่
ผีหัวร้อน
แม่น
มันเป็นยังไง
หัวร้อนหลอนแหมบ่มีแขวแหม
โอ้ยผีกินผงชูรสตอนนั้น
บ่มีแขว
หัวร้อน มันบักเกดบ่
บ่แม่นแหมข่อยเบิ่งดีแล้วมันบ่แม่นไอ้เกแหม
แขวมีบ่
มันบ่มีแขวซอยข่อยแน่ข่อยย้อนโอ้ย
โอ้ย ย่านไปพ่อบักคาเก๋เลยแต่มันแท้ๆมันยังย่านเจ้าของเนาะ มัน ผีกินผงชูรสติสนิทเลยนี่
บ่ฮู้คือกันแหมอ้าย
สิเฮ็ดจังไหน
เอ้าก็เลยบอกว่าอ้ายซอยได้แหมข่อยย้า
เออซอยกะนอนลง
น อะนอนลง
เดี๋ยวสิจัดการให้
นอนลง
นอนเหยียดขามาพี่
เยอะค่ะ
เดี๋ยวไอ้เคยสิจัด
เด้อ
เอา
ฮะ
มือขวาจับสีขาวมือซ้ายจับสีแดง
จังซี่
เออ บ่เห็นเลียดอย่าว่ากู
นี่หยังก็
เออ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมไปสัมมาสัมขวางขาสัมไปสัมมาสัมพุทโธ การปะกะเรกะระปะระปะระกะเดวะปะระกะปะระกะเรเกเกเกปะระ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 กะดะปะระปะระกะเดกะดะปะระปะระปะระกะเดกะปะระกะระปะระปะระกะระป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 ะระ
เออ
เป็นไหน
ไอ้เคยว่าอีจักรอบดูคอยย่านไป
กูยันบ่คือหม่องเก่า เศร้าแล้ว บ่ต้องย่าน
ย่านคือบ่คือหวัง
เอาละบ้านนี่มึงดูผีสางมาแต่ไสมึงหนีไกลๆพออีนางนี่มึงแล่นหนีเข้าป่า โอ้ ห้อยสักนี่มันอยู่ไปน้ำโดนเลยห้อยสักนี่ ไล่อับอายเด้อนี่ห้อยสักเดี๋ยวมืออื่นมือฮือมันก็ลบออก apa kata kaka pare ke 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 pa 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 la ka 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 ke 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 เพียง เพียง เป็นไหน
คอยเศร้าย่านแล้วไอ้เคย
เศร้าย่านหยัง
คอยเศร้าย่านผีแต่คอยย่านอ้ายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ว้าย
โอ้
เสียนี่หยังก็ได้ไป
ผียังมาย่านสมัยเดี๋ยวนี้นะ
อยู่ดีมีแหง อยู่แดงมีหี นะปั๊บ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 
ไอ้เคยคอยบ่ย่านผีคอยย่านเจ้าคอยไปแล้วเด้อ
ปักกันละกันปะปัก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  แม่งเอ้ย อันใดมันจะมาเสียวได้
บ้านนี้ก็ดี เอาไอ้ยัน เจ้าเป็นหยังเนี่ย
ปาดโถ มึงอยากลองของกูติ
เดี๋ยว
มึงนำมาฮอดพี่บ่
น้ำหยังเมื่อกี้อีแตงโมมันก็เล่นหนีจากข่อยแล้วเจ้าเป็นหยังอีบัดน่ะ
ฮะ
อีแตงโมมาเล่นหนีจากข่อย
มึงเป็นไผ
บักเจบักเจ
นอนลง มานอนลงนี่
เอา มีหยังอีก
มึงก็ต้องมาปลอมตัว
ปลอมตัวยัง
บักนี่ที่เขาว่าผีหัวหล่อนหาเขาสิงผู้นั่นผู้นี่ ไปเซิงเขาขาก็ตาย
ผมมาเก๋คุณมาเก๋
มึงมาต้องมาปลอมตัว
ยาวยังเอาไว้ก่อน
นั่น นั่นกูว่าแล้วมึงปลอมตัว
จ๊ะเอ๋
โอ้ยหามเอ้ยกูว่าผีหัวร้อน
บ่ เป็นไงได้บ่อี ได้บ่ได้บ่
ได้ ได้กินมันจี มันสิทิพ
โอ้เจ้าบอกผมว่าวางแผนอันนี้เด้ผมก็มาแล้วเด้
มันบ่เชื่อ
บ่เชื่อว่าเป็นผี นี่แหล้วเจ้าเอ็ดบ่คือเนาะ โอ้ยเขาผีปอบแต่คุยธุระนำอยู่
ไป
ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟ9D Coffee Plus เด้อ